นะคะ FC เดี๋ยวแอดจะให้ FC ได้ดูเลขหางประทัดวันนี้นะคะ ก็จะตรงกับเลขที่อาจารย์แมวให้หรือเปล่านะคะ FC
เอาคลิปใช่ปะ
แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวซูมให้เนาะ FC เนาะ
เออ
6961นะคะเลข2ตัวเลข3 ตัวจะเป็น 253 298นะคะ
หางประทัดสองหางเนาะ
FC
เลขหางประทัด
เลขหางประทัดสองหาง
69 253
20,000 นัด สองหางหางหนึ่ง 69 253หางหนึ่ง 61
ได้แล้วเนาะ FC เนาะนะคะ เดี๋ยว เรานะคะ ไปดูเลขของอาจารย์แมวกันนะคะ
298
สวัสดีค่ะ FC วันนี้บรรยากาศอยู่สดๆที่นี่นะคะที่ศาลปู่ขาววัดบ้านพะเนาแอดมาถึงแล้วนะคะก็ยังมีคนนะคะมารอรับตัวเลขจากอาจารย์แมววันนี้ก็เห็นการทำพิธีนะคะแอดเพิ่งมาถึงเดี๋ยวจะพา FC ไปดูการทำพิธีในวันนี้นะคะ
ดูแลซึ่งกันและกัน มาตัวเดียวกันได้ยิ่งดีลูกเต่าเราหลานก็บ่ได้เสียเงินเสียทอง หาบางครั้งบางเทีย มันก็หลงก็ลืมได้หาพอเองหรือว่าอาจารย์แมวเองได้เว้าหยังผิดพลาดไป
อาจารย์ ทำพิธีอยู่นะคะ FC แอดจะเข้าไปยังไงเนาะ <laughs> ดู ทางนะคะ เข้าไปได้ไหม ดูถนนมันลื่นเนาะ ไปอยู่ด้านหน้าไหม อยู่ไปอยู่ด้านหลัง
ครับ สวัสดีครับ ขอนั่งฟังจุด
อ่ะนะคะ FC ดูบรรยากาศไปก่อนเนาะอาจารย์ทำพิธีอยู่นะคะ มาช้า ติดธุระทางบ้านอยู่
อยากทันอยู่
ทันไหม ตอนนี้มา ขายที่นี่มาถึงนี่เลยเหรอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอุ้ยมาจากไหนนี่
มาจากนครพนม
บอ อ๋อมาไกลนะนี่ มาถึงตอนเช้าปะ
มา
เพิ่งมาถึง เป็นแฟนช่องพี่ปะ เป็นแฟน FC ใช่ไหม อ๋อ สวัสดีค่ะ เย็นมากเลยอากาศฮะ CF ใช่ไหมตั้งแต่จานแซมใช่ไหม
CF ตั้งแต่อาจารย์แซม
โอ้
ได้เลขยังวันนี้
งวดนี้ได้ยัง
ขี่นะได้
พี่ยังไม่ได้เดี๋ยวนะ
มีเลข
ฮะ1771เหรอ อ่ะเดี๋ยวรอดูอาจารย์แป๊บหนึ่งนะคะ
ช่วยน้องหน่อยนะ
หืม
มาซื้อช่วยน้อง
ค่ะค่ะ เข้าไม่ได้อะเขาไม่ให้ผู้หญิงขึ้นไปบนทำพิธี อ่าฮะ อ่ะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ เขาไม่ให้ผู้หญิงขึ้น ยืนได้ไหม อุ้ยนครพนมไกลนะเนี่ย ร้อยซับ เอากล้องขึ้นไปหน่อย เอากล้องขึ้นไปหน่อย
ผู้หญิงเขาไม่ขึ้น
ใช่
ทำให้เขาหน่อย การเป็นตกไม่ท่าน ยุคมานผมคนตกกว่าสันไหม เป็นตกไม่ขึ้น บัง
ยังไงครับ
พอเสียใจน้ำลูกน้ำเต้าเสียหลายๆเด้อลูกเด้อ
บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังถึงสูงวดอยู่
บ่ต้องไม่น้อยใจ
งวดนี้ขอใหม่
งวดนี้พอจะเอาให้ตรงๆเอาให้คักๆเด้อลูกเด้อ
ครับครับ
ซื้อได้แล้วมันออกมาตีลังกาให้มันคักๆได้ลูก
ครับครับ
อย่าเสียใจเพราะว่าได้สิเป็นลูกเต่าเราหลานอยู่ต่างถิ่นต่างจังหวัดก็ดี ตัวนี้พ่อเองขอโทษขออภัยเด้อรับผิดแต่เพียงผู้เดียว หาบางครั้งบางเทีมันก็ได้ผิดได้พลาดไป ที่นี่มันก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะเพราะว่าเฮาไปอาศัยร่างเขา
ครับ
ร่างเขาก็คือที่บ่พอใจให้เฮาก็มี นะออกมาหากันบ่ได้เว้าได้จาเด้ได้หนีเขาไปอีหลี
ครับ
พูนไปอยู่โพ้นข้างหนองพุ่นในโลก ที่นี่ก็บ่เป็นหยังงวดที่ฮอดที่ถึงนี่พอสิให้จ้างคักๆเด้อลูกเด้อ
ซื้อตามตัวเด้อปู่เด้อ ครับ
ไม่เจ็บ บ่เป็นหยังปู่ ที่ผู้ข้าเอง เกิดความเจ็บความปวดขึ้นถ้าปู่เมตตาสงสารงวดนี้ก็ขอบอกให้ผู้ข้าได้หูแจ้งเป็นจริงให้มันตรงๆเด้อปู่เด้อ สาธุอีพ่อ ถ้าไล่รับปากกันไว้ต่อไปนี่สิบ่เฮ็ดอีกคือเก่า เพิ่นก็เคยบอกเคยย้ำไว้ถ้าหากว่าสิ่งใดที่ผู้ข้าเอง หรือว่าในครอบครัวของผู้ข้าพร้อมทั้งแม่บ้านเพิ่นเพิ่นได้เฮ็ดหยังผิดพลาดไปหรือว่าเพิ่นล่วงเกินไปสิ่งใดก็ดีผู้ข้าเองก็คือขอโทษขออภัยพ่อ ขออโหสิให้แก่ผู้ข้า ที่นี่ผู้ข้าเองก็สิได้จดได้จำเอาไว้ก็คือจะบ่เฮ็ดอีกคือเก่าคือหลังพ่อ สิฆ่าก็ได้สิขายก็ได้เนาะผู้ข้าเองยอมรับสารภาพพอ ถ้าหากว่าสิ่งใดที่ผู้ข้าได้เฮ็ดหยังผิดพลาดไป ผู้ข้ายอมถวายชีวิตหรือว่ายอม เสียสละในเลือดเนื้อร่างกายให้ปู่ทุกสิ่งทุกอย่าง เอายามาให้เพิ่นสูบกันเอาไว้ใจเย็นๆก่อนเอาไว้ เพิ่นได้ ทักได้ท่วง ได้บอกได้กล่าวได้ติได้เตือน ก็ถือว่าเป็นอย่างบุญบารมีของปู่ บางครั้งบางเทีย ผู้ข้าเองก็เกิดใหม่ใหญ่รุ่นปู่อาจสิฮู้เท่าบ่ทันถึงการ บางครั้งบางเทียมันก็มี ย่อมผิดย่อมพลาดไป ที่นี่บ่ได้ติได้เตียนผู้ข้ามาผู้ข้าก็จะได้เฮ็ดตามที่พ่อบอกหรือว่าตามที่ปู่บอกเด้อปู่เด้อ เอาเบิ่งให้มันดีๆ เบิ่งให้มันชัดๆอีพ่อ จังคอยบอกจังคอยเปิดออกมาให้ผู้ข้าได้ฮู้แจ้งเป็นจริงเด้อพ่อเด้อ
ถอยมายังพูดกันนะครับ
เดี๋ยวนี้ผู้ข้าเอง ก็จะได้จดจำเอาไว้ในพอ ผู้ข้าเองก็คือสิบ่หลงบ่ลืมที่นี่ผู้ข้าเองก็คือจะได้หูแจ้งเป็นจริง ที่นี่ผู้ข้าเองมือนี้ก็คือจะได้ขอสามโตบนสองโตล่างเด้อปู่เด้อ ถ้าหากว่าบุญญาบารมีสิ่งใดที่ผู้ข้าเฮ็ดด้วยความดีหรือว่าบุญญาบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในสถานที่ที่นี่ก็ดี จงมาบันดลบันดาลให้ผู้ข้าได้หูแจ้งเป็นจริง โอ้ยปู่เอ้ย เป็นหยังจังสิมาทักมาทวง มาผู้ข้าห้องผู้ข้าให้แต่น้องปู่เอ้ย ใส่ถุงเงินไว้นี่ล่ะเด้อ อาจจะมาจกเอาไปเด้ เอาน้ำแซ่บๆมาให้เพิ่นแหน่ เอาน้ำแซ่บๆแหน่ เอาน้ำแซ่บๆ น้ำในขวดในไหนั่นล่ะลูก เอามาเบิ่ง เอาเบิ่งให้มันคักๆซะก่อนอีพ่อ ขอให้มันเป็นจริงขึ้นมา
ดูมือดูมือดูมือ
ดูมือครับ
ดูมือ เก้าเก้าดูมือดูมือลูก ดูมือเอาดูมือเอาเด้อ ดูมือ
ลงมาไว้อยู่ใต้ขาเด้อลูกเด้อ
ดูมือดูมือเด้อเห็นเป็นตัวไหนเนาะ
เข้าใจบ่ลูกเข้าใจบ่เอาให้เป็นเด้ เอาให้เป็น
9 9 9 1 9 9 1 5
เมียนเด้อลูกเด้อเมียนเด้อ
9 1 5
เมียนเอาเลยลูก ปูบอกว่าเลขงวดเนี่ยถ้าเก้าบ่มา3ตัวบน8ต้องมา 100% ลูก เสือเอา915เด้อฟังเอาให้ดี915เด้อ อาจจะได้ยินบ่สุคน ญาติพี่น้องที่มาต่างถิ่นต่างจังหวัดหรือว่าต่างตำบลก็ดี915นะ ล่างนี่เพิ่นบอกว่า13เด้อ13ฟังให้ดีได้ลูก1กับ0มันเป็นหยัง ฟังเอาให้ดี1กับ0มันก็สิ ถ้า1บ่มา0ต้องมาปูเพิ่นวางสันโลก1303เด้อลูกเด้อฟังเอาให้เป็น จงขอนิมนต์ให้ท่านนำเข้ามา สู่ในดวงจิตและดวงใจในพระสัมมาสัมพุทโธ จงขอนิมนต์ท่าน ลงมาพยานจัดส่องมองดูให้เห็นแจ้งเป็นจริง ขอให้มันเป็นจริงขึ้นมาอีพอ เบิ่งให้มันคักๆเบิ่งให้มันตรงๆอีพอ ขอให้ผู้ข้าได้หูแจ้งเป็นจริง แก้ไม้แก้มือให้ลูกให้หลานในพอ ว่าที่เป็นพร้อมเทง ปู่ย่าตายาย พ่อใหญ่แม่ใหญ่ป้าลุงสูงต่ำก็ดี ลูกเต้าเล่าหลานได้จัดได้หามาให้ได้กินได้อยากมาแบ่งสรรปันส่วนกันกินกับปูเด้อ ที่นี่ให้แล้วก็คืองวดที่ฮอดที่ถึงก็ให้บุญญาบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในสถานที่ที่นี้ก็ดีได้บันดลบันดาลให้ผู้ข้าได้หูแจ้งเป็นจริง ที่นี่ยังสองตัวลางอีกพอ
ไม่จะได้เขียนให้ สดเข้าไปอีก
91503เนาะ
กับ
915กับ03ที่อาจารย์แมวเขียนให้
เขียนให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้หูได้เห็น ข้างบนนี่เพิ่นบอกว่า915ข้างล่างคือสิเป็น03เด้อ เลขงวดนี้มันเฮ็ดจังไดมันก็บ่ไปดอกยอดไม้ปลายไม้โลก มันสิรอดดังหมู่เจ้าลงมา อยู่ต่ำๆ ปู่เพิ่นก็พยายามว่าเอาลงมาอยู่ตีนในลูกลงมาอยู่ตีน เลขมันหนีไปใส่บ่ได้ขึ้นไปสูงๆก็ลงมาต่ำคือเก่าโลก เข้าใจบ่เนี่ย
ห้า
ก็คือมีแค่นี้เองปู่เพิ่นบอกว่างวดนี้ให้ไปโดดโดดเดียวเดียว เด้อเพิ่นบอกว่าสามตัวบนสิเป็น915สองตัวล่างคือสิเป็น03เพิ่นบอกวางสั่นเด้อ เฮ็ดเอาจะได้ยินสุคนเนาะมามื้อนี้ก็คือสิเข้าอกเข้าใจเมียนได้ลูกเด้อเมียนเลย915 1505ระวังให้ดีเด้อลูกเด้อ ระวังเอาเนี่ยนี่แหละเพิ่นจังเสียอกเสียใจถึงขั้นน้ำตาตกพุ่นละ ว่าลูกเต้าเล่าหลานยังบ่เข้าอกเข้าใจเอาบ่ท่านเป็น ก็คืองวดที่แล้วผ่านไปเพิ่นก็ย้ำแล้วย้ำอีกย่านลูกย่านหลานเอาบ่เป็นระวังตะหกกับเก้า บอกแล้วบอกอีกก็ยังบ่เข้าใจกัน
กันด้วย0513
กัน
ที่นี่คือสิเข้าใจเนาะ เข้าใจคงสิฮู้สิเห็น คงสิได้ยินกันสุคนเด้อ งวดนี้ปู่เพิ่นบอกว่า เล่นใหญ่ละเด้ เล่นคักละเด้ เจียมไว้แล้วสินอกให้หมู่เจ้าเด้อ แต่คำที่ปู่เพิ่นย้ำแล้วย้ำอีกคำมั่นใจ สามตัวบนเนี่ยเพิ่นบอกว่า มั่นใจแห้งคือสิเป็น905เด้อลูกเด้อ905เน้นๆจักหน่อย
FC คะเมื่อสักครู่นะคะได้ดูการทำพิธีอาจารย์แมววันนี้นะคะ อาจารย์บอกว่าให้ระวังด้วยนะคะ
เฮ็ดจังใดลูกเต้าเราหหลานบ่ต้องถาม
05 15 905 915 อย่าลืมกลับ
ว่ามันสิไปจังใดสิไปสูงบ่ปูเลขงวดเนี่ยเพิ่นบอกว่าเอาอยู่ในตีนกูนี่เพิ่นวางสั่นเด้
9 เป็น 6 ด้วยนะคะ FC ล่างก็จะเป็น 03 นะคะวันนี้แอดมาติดตามให้กับ FC
เพิ่นบอกว่ามันไปสูงคุณลงมาอยู่ต่ำๆคุณลง
คนมีฝันนะคะ อยู่ที่วัดบ้านพะเนา
ขึ้นไปพุ่นหลับสุดปลายพ่อ
ตอนนี้ก็ มีคนนะคะเข้ามา
ให้ลงมาเอาอยู่ในตีนเราคือเก่า
หาตัวเลขนะคะ ที่อาจารย์แมวทำพิธีอยู่ตอนนี้นะคะ ดูบรรยากาศวันนี้สดๆที่นี่นะคะ FC
ลอดหูลอดตาลอดใต้ปากใต้ดังเจ้าอยู่แถวนี้เด้อ เฮ็ดเอาหาเอาเด้อ คงจะได้หูได้เห็นกันทุกคน
อย่าลืมนะคะ FC กลับเลข 9 เป็นเลข 6 ด้วยนะคะ นะคะ FC วันนี้ก็ได้ตัวเลขแล้วนะคะ ก็ อาจารย์แมวนะคะยังย้ำ
ที่ท่านได้เข้าอกเข้าใจได้โป
ตัวเลขให้กับ FC วันนี้นะคะก็อย่าลืมกลับเลข 9 เป็นเลข
ลูกเต่าเราหลานต่างถิ่นต่างตำบล
6 ด้วยนะคะ FC
ก็ได้มาหลายหน้าหลายตากัน
ก็ต้องขอขอบคุณ FC คนมีฝันนะคะ
ควรโป
ที่ติดตาม
งวดที่ฮอดที่ถึงก็ให้เพิ่นได้กินได้อยากให้เพิ่นได้กินได้ใส่เด้อปูเด้อ
ให้กำลังใจแอดนะคะวันนี้ก็ ถือว่า วันที่
ให้นำไปบันดลบันดาล
14 นะคะกันยายน 2567 มาติดตามอาจารย์แมวโค้งสุดท้ายวันนี้นะคะ
พร้อมทั้งลูกเต่าเราหลานผู้ที่เพิ่นมาเฮ็ดมาสร้างให้ได้อยู่ได้เศร้าปัว